บางครั้งเด็กไม่ได้ตามตัวที่แม่ตามกับเพื่อนเขาก็มีเขายังไม่บอกอะไรทั้งสิ้นนะหนูบอกว่ามีเด็กคนนึงอ่ะกระทำอยู่ตรงเอวน้อง
อืม
น้องต้องมีปวดเนี่ยช่วงล่างไปอย่างเนี้ยต้องรู้สึกไม่สบายเขาปวดจริง เรื่องเด็กอ่ะเขาไม่รู้แต่เขาเคยให้เงิน พี่ก็เลยรู้สึกว่าเด็กก็เลยรู้สึกอาฆาตแค้นกับคนที่ให้เงินมากกว่า
อืม อืม อืม
สมมตินะเมื่อก่อนนี้พี่นัทอยากจะทำของใส่น้องตากล้องพี่นัทต้องทำไง
อืม ต้องไปหาวัตถุดิบนู่นนี่นั่นอืม
ต้องไปหาคนก่อนพระอาจารย์ท่านไหน
เอาคนทำก่อนอืม
คนทำเนี่ยกว่าจะต้องนั่งรถนั่งเรือนั่งอะไรไปก็แต่สมัยก่อน
อืม อืม
มันยากกว่าคุณจะไปถึงนั่นสมัยนี้พี่นัทอยากได้น้ำมันพายอยากได้พี่นัททำไง
อืม Google
Google พิมพ์น้ำมันพายโอ้โหเด้งมาเป็นร้อยเลย
อืม อืม แล้วลักษณะผีกะนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงมันไม่ได้เลียหน้าตลอดเวลาแบบที่เขาแบบนั้นเขาจะถูกเรียกมาเป็นแค่ช่วงๆเช่นสมมตินะช่วงนี้เขาจะมีการไปออกงานเขาก็จะมีการทำพิธีท่องของเขาอะ
อืม
ให้เลียหน้าจริง
ให้เรียนหน้าจริง เอ้ยยังไงพี่ชะงักอะไร ทำไม
อ๋อตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะนั่งยองๆด้วยต้องมีใครแบบ เป็นสายอีสานอะ
ทำไมอ่ะ
คือชุดกับบุคลิก
อ่า
มันมีความเป็นคนแก่แล้วก็นั่งยองๆผ้าถุงยาวๆเล็บยาวๆน่าจะมากับใครสักคน
อุ้ย พี่จุเนี่ยเขาเห็นเป็นเหมือนคุณยายคนแก่ ลักษณะคือเหมือนกับมาทางภาคอีสานอีสานตอนใต้
อีสาน
คือหมาย
โอ้ยจะร้องไห้
ไม่คือหมายความว่า
อ้าวจะร้องไห้
ทำไมอ่ะ
นี่เลียวใช่ไหมเนี่ย
ไม่เกิดอะไรขึ้น
มีใครมา
เดี๋ยวนะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายยังไงหรือ
อะไรอ่ะ เมื่อกี้คุยกันค้างไว้พี่จุก็คือ
ค่ะ
เรื่องกรรมของการทำแท้ง อันเนี้ยหลายคนก็บอกว่าเอ้ยไม่มีหรอกมั้งหรือว่าเป็นการไปทำพิธีแล้วก็หลุดจากกรรมตรงนี้ได้อันนี้ไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อใครแต่ในมุมของพี่จุอะ
ค่ะค่ะ ในมุมของพี่เลยมีเคยเห็นจากเพื่อน
อืม
ที่แบบเราเห็นว่ามีเด็กกระทำกับเขาอยู่เนาะบอกตามที่เราเห็นก่อนบางครั้งเด็กไม่ได้ตามตัวที่แม่ตามกับเพื่อนเขาก็มีตามกับคนที่ให้
อืมอืมอืม ทำไมอ่ะ
มีเคสหนึ่งอ่ะพี่ยกตัวอย่างเป็นเพื่อนน้องเป็นรุ่นน้องที่ทำงาน
อ่า อืม
ก็ไม่เคยรู้นะว่าพี่เห็นจนวันหนึ่งอ่ะเขาไปรู้จากใครมาไม่รู้แล้วเขาก็มาถามว่าพี่จูช่วยดูให้หน่อยว่าหนูมีอะไรไหมเขายังไม่บอกอะไรทั้งสิ้นนะหนูบอกว่ามีเด็กคนนึงอ่ะกระทำอยู่ตรงเอวน้อง
อืม
น้องต้องมีปวดเนี่ยช่วงล่างไปอย่างเนี้ยต้องรู้สึกไม่สบายเขาปวดจริง เรื่องเด็กอ่ะเขาไม่รู้แต่เขาเคยให้เงิน
อืมไปยุ่งเกี่ยว
ไปยุ่งเกี่ยวแต่แปลกไหมไม่ไปตามที่แม่
อืม ทำไมอ่ะพี่
สำหรับพี่เอาเป็นความคิดส่วนตัวของพี่เลยละกันนะพี่รู้สึกว่าถ้ามีคนนึงมาแล้วเราโน้มน้าวให้กันแบบเอ้ยอย่าเลยนู่นนี่นั่น
อืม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 
วันนั้นเด็กคนนั้นอาจจะเกิดมาก็ได้
เกิดก็ได้อืมอืมอืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่าเด็กก็เลยรู้สึกอาฆาตแค้นกับคนที่ให้เงินมากกว่า
อืม อืมแล้วในการแก้กรรมในการทำแท้ง พี่ว่าหายไหม
ไม่เคยเห็นหายแต่ทุเลาไหมมีบ้างอย่างแบบบางคนไปวัดตามที่ดังๆที่เกี่ยวกับการทำแท้งเนาะช่วยได้แต่ไม่ทั้งหมด
อืม อืม ไม่100%
ไม่ 100%
บาปของการทำแท้งแหละพี่จุ
อันนี้ตามความเชื่อก่อนพี่เห็นแต่ละคนที่เกี่ยวกับการทำแท้งก็ไม่ได้มีความเจริญไม่ว่าจะทำอะไรเหมือนจะดีแต่ก็ฉุดลง
อืม อืม เคยเจอเคสที่แบบเห็นแล้วน่ากลัวไหมที่ยังจำได้จนถึงทุกวันเนี้ย
เป็นเคสเพื่อนเห็นแล้วน่ากลัวเป็นเพื่อนกับเขามาน่าจะ
อืมอืม
4-5 ปีนะเราไม่เคยพูดเลยนะแต่เราเห็นมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เราบอกว่าเอาจริงแกต้องไปทำอะไรกับเด็กมา
อืม
4 คน
อืม
เราบอกว่า4 คนนะพูดแบบนี้เขาบอกใช่เขาทำมา4
อืม
ครั้ง
อืม
ปัจจุบันนะปากยังเบี้ยวอยู่เลยเหมือนน้ำในหูมันไม่เท่ากันใช่ปัจจุบันยังต้องกายภาพบำบัด
เหรอ
ร่างกายไม่แข็งแรงอยากมีลูกก็มีไม่ได้ปากนี่คือเบี้ยวยิ้มแล้วเบี้ยวขึ้นไปเลยอันนี้คือเห็น4
อืม
คนที่อยู่
อืมอืม
กับเขาแล้วไม่ไปด้วยเขาก็พยายามอยากจะทำนะไถ่โทษด้วยการนั่งสมาธิทำทุกอย่างสวดมนต์ตักบาตรไม่ได้ช่วย
อืม อืม ไม่หาย
ใช่
ปอบแล้วพี่ มีจริงไหม
เคยเห็นไหมเคยเห็นพี่เคยเห็นส่วนตัวพี่เคยเห็น
เป็นยังไงพี่
มีเคสตัวอย่างเคสหนึ่งเป็นเด็กของเป็นลูกของเต็นท์รถเต็นท์หนึ่งเป็นลูกของน้องที่เป็นเซลล์เด็กคนนี้มีพฤติกรรมแปลกๆเวลาเขามาที่เต็นท์เนี่ยเขาจะแลบลิ้นเลีย
อืม อืมอืม
อย่างเงี้ย กับคนที่มีความอวบอั่นกับคนที่แบบผอมแห้งแรงน้อยไม่ทำแบบนี้นะแต่กับคนที่
อืม
ดูสมบูรณ์อ่ะ
อืมอืม
จะเลียริมฝีปากรอบหนึ่งแล้วก็มองเหมือนอยากกินเหมือนหิวอ่ะ
อืม
เจ้าของเขาก็เลยโทรหาลูกเขาเนี่ยมีอาการแปลกๆเราก็ไปเขาก็อุ้มเด็กมาเด็กเนี่ยพอเห็นจุ้ยมาทางเราร้องก่อนเลยนะร้องแบบไม่โอเคเราก็เลยถามว่า รู้ปะสิ่งที่พี่เห็นอยู่กับน้องคือคนแก่เนี่ยนั่งเลีย
อืม
หูรูห
อ๋อู
เลียตาพี่ก็บอกว่า น้องต้องไปทำอะไรมาเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าเขาไปทำอะไรมาแต่เด็กเนี่ยมีอาการคือป่วยเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลไม่รู้สาเหตุวันพระยิ่งหนัก
อืม อืม
เราก็เลยบอกว่าเนี่ยเราเห็นแบบนี้อย่างนี้
อืม อืม
ไปดูที่บ้านเถอะ
อืม
ว่าต้องมีอะไรสักอย่างสุดท้ายเราก็ไปเจอว่าที่บ้านนั้น มีการเอาอะไรมาจากบุคคลอื่นที่มาในบ้านเขา
มาในรูปแบบอะไรพี่
เป็นของบูชาของคนนั้นน่ะที่เอามา
อ่าอ่า อ่าอืม
แต่ปัจจุบันคนนั้นก็ออกจากบ้านนี้ไปแล้ว
ผีปอบเป็นในหมวดความเชื่อผีที่อยู่ทางภาคอีสาน
อือฮึ
ที่มักจะพูดกันบ่อย
ค่ะ
แล้วมีความเชื่อของทางภาคเหนือทางอะไรบ้างไหมพี่เกี่ยวกับผีอื่นใช่
ที่พี่เคยเห็นเนาะ ก็ผีกระ
อืม
แต่เอางี้อย่างที่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้เข้าใจเรื่อง
ครับ
บริบทของแบบภาคอันนี้พระนั่นพระท่านนี้พระท่านอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
อืม อืม
เหมือนผีเหมือนกัน
อืม
พี่ก็บอกรูปลักษณ์แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยคือผีกระเพื่อนพี่เนี่ยไปคบกับผู้หญิงคนหนึ่งโดนทำของจนตัวเองหมดตัวเลยนะจากมีเป็นสิบสิบล้านผู้หญิงเป็นคนทำหมดเลย
อืม อืม อืม
พี่ก็บอกว่าเพื่อนพี่มีอาการคือผีตัวเนี้ยมันเกาะที่นี่แล้วมันก็กระโดดถีบเนาะแล้วมันก็เลียที่หัว
อืม
เลียที่หน้า
อืม
ตอนจะไปแก้มันไม่ยอมเลยนะชอนชัยหูชอนชัยตาเขาอะจนมองไม่เห็นอะคนขับรถที่ไปกับพี่พร้อมกันวันนั้นรถยังขับไม่ได้เลยต้องจอดเพื่อให้พี่เป็นคนขับ
อืม ทำไมอ่ะ
เขาขาเขาเปี้ยขึ้นมาทันทีเหยียบคันเร่งไม่ได้
อ๋อเหรอ เออ
ตอนจะไปถอนนะ
แล้วลักษณะผีกะนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
แล้วที่ผมเคยได้ยินมาบอกว่า ผู้หญิงคนไหนอยากจะมีออร่าอยากจะสวยให้ผีกะเนี่ยเลียหน้าแล้วก็มีการเลี้ยงผีกงผีกะด้วยอืม
เคยเห็นมีแต่ว่ามันไม่ได้เรียนหน้าตลอดเวลาแบบที่เขาแบบนั้นเขาจะถูกเรียกมาเป็นแค่ช่วงๆเช่นสมมตินะช่วงนี้เขาจะมีการไปออกงานเขาก็จะมีการทำพิธีท่องของเขาอะ
อืม
ให้เรียนหน้าจริงแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เดินออกไปอันนี้คือสายพิตตี้พี่เห็นบ่อย
ให้เลียหน้าจริง แล้ว เลี้ยงกันได้ด้วยเหรอครับ
ก็เห็นเขาเลี้ยงอะอันนี้ตามความคิดของพี่พี่เห็นเขาเลี้ยงอะ
อืม อืม
เอาของดิบอะพี่เห็นที่เป็นสายพิตตี้เนาะสายแบบ สายวงการพวกเนี้ยก็เขาก็เอาของดิบไข่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เลี้ยง ปัจจุบันเนี้ยเยอะมากๆอย่างนี้ดีกว่าพี่นัทพี่รู้สึกว่ายิ่งวิวัฒนาการยิ่งโลกเราอ่ะมันทันสมัยมากขึ้นอันเนี้ยมันใกล้กันมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
อืม
สำหรับพี่สมมตินะเมื่อก่อนนี้พี่นัทอยากจะทำของใส่น้องตากล้องพี่นัทต้องทำไง
อืม ต้องไปหาวัตถุดิบนู่นนี่นั่นอืม
ต้องไปหาคนก่อนพระอาจารย์ท่านไหน
เอาคนทำก่อนอืม
คนทำเนี่ยกว่าจะต้องนั่งรถนั่งเรือนั่งอะไรไปก็แต่สมัยก่อน
อืม อืม
มันยากกว่าคุณจะไปถึงนั่นสมัยนี้พี่นัทอยากได้น้ำมันพายอยากได้พี่นัททำไง
อืม Google
Google พิมพ์น้ำมันพายโอ้โหเด้งมาเป็นร้อยเลย
อืม อืม
พิมพ์คำว่ากุมารทองขึ้นมาเป็นร้อยเลย
อืม
มีทั้งดีแล้วมันก็มีทั้งไม่ดีอาจารย์ต่างๆก็แฝงอยู่ในนี้คนส่วนใหญ่ที่หันไปเล่นแบบนี้พี่เชื่อว่าเขาไม่รู้ว่ามันอันตรายมากอย่างนี้ดีกว่าทุกคนที่ไปเล่นความคิดของเขาคือนี่โลกสมัยใหม่แล้วไม่เป็นอะไรมากหรอก
อืม อืม
น่าจะแค่
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะแต่มันไม่ใช่
อืม
ความแรงความอันนั้นมันไม่ได้หายไป
อืม
เพียงแต่มันใกล้กันมากขึ้นมา
อืมเราจะเคยเห็นหลายๆข้อความที่บางทีส่งไปนู่นนี่นั่นที่ส่งมาทางเพจเราก็มีนะบอกว่าอุ้ยโลกไปถึงยุคไหนแล้วยังล้าหลังกันอยู่เลยเชื่อในเรื่องหมวดนี้ได้ยังไง
ค่ะ อืม
เอาจริงๆแล้วผมว่าในการเชื่อมันไม่ได้เสียหายอะไรอันนี้คือเรากำลังจะบอกว่าเรื่องพวกนี้ ถึงโลกมันจะเปลี่ยนไปแต่ มันเข้าใกล้คนมากกว่าเมื่อสมัยก่อนเยอะ
ใช่ใช่
มันหาง่ายมากแล้วการกลัวต่อการทำบาปของคนผมว่ามันลดลงถ้าเราเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษกฎของบาปบุญคุณโทษยุติธรรมเสมอ เห็นบอกว่าเคยมีเคสหนึ่งที่ไปตรวจผีที่บ้าน
ค่ะ
ไปตรวจผีหมายความว่าไงพี่
ไปดูอย่างนี้ใช้คำว่าไปดูดีกว่า
อืมอืมอืม อืม
มีเคสที่อยู่ในเพจจูด้วยนะอันนี้จูเล่าเป็นเคสนี้ละกันเด็กๆในร้านเป็นร้านขายอาหารเนาะเป็นร้านกาแฟคราวนี้เด็กเนี่ยเห็นได้ยินเสียงแล้วก็มีการเห็นด้วย
อืม อืมอืม
กลัว เด็กกลัวด้วยความว่าอยู่ต่างจังหวัดเลิก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ก็ดึกแล้วเนาะขับรถกลับบ้านก็เด็กก็กลัว
ครับ อืม
เด็กก็เลยแบบไม่กล้าอยู่กันส่วนใหญ่เจ้าของร้านก็ติดต่อกลับมาว่า
อืม
พี่จูช่วยมาดูหน่อยพอไปถึงปุ๊บเราบอกว่าที่เจอเนี่ยคือผู้หญิงใช่ไหมเราถามคำถามแรกเนาะเขาบอกใช่พี่จูเห็นตรงไหนเราบอกว่าเป็นผู้หญิงสวยด้วยสวยเลยนะเขาก็เลยถามว่าเจ้าที่หรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่ใช่เหมือนเขาอยู่ตรงนี้มานานการอยู่มานานไม่ได้แปลว่าเขาเป็นเจ้าที่
อืม อืม อืม
ผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดออกแบบไทยๆหน่อย
อืม
เขาก็บอกให้พี่ช่วยนอนเคสนี้เป็นเคสไปนอนที่คาเฟ่เขาพี่ก็บอกโอเคเดี๋ยวพี่นอนตอนระหว่างที่เรานอนไปก่อนที่เราจะนอนเราก็เดินบริเวณรอบบ้านเราก็ไปเจออีกคนหนึ่งเป็นผู้ชาย
อืม อืม
เราก็พยายามจะคุยนะถามว่าเขามาจากไหนมาทำอะไรอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่พูดนะเขาไม่พูดจนเช้าเราก็บอกว่าเราเจอผู้ชายคนนี้แต่ไม่ต้องไปไหว้นะเพราะเขาไม่พูดหรือไม่ได้บอกอะไร
อืม อืม
จนเราเดินออกมาด้านนอกเรามาเจอผู้ชายคนนี้อยู่ในพื้นที่อีกผืนหนึ่ง
อืม
ที่มันอยู่ข้างๆคาเฟ่
อืมอืม อืม
แล้วเขาก็บอกกูอ่ะเจ้าของที่นี้เราก็เลยหันไปถามเจ้าของร้านว่าที่เนี้ยที่ใครเขาก็บอกว่าที่เขาเอง เขากำลังจะบุกบ้านตรงนี้ดีไหม
อืม อืมอืม
เราก็บอกว่าดีเลยเจ้าที่อ่ะแบบนี้แบบนี้แบบนี้เคสก็จะเป็นแบบประมาณอย่างเงี้ยทั้งนั้น
อืมมาดูไว้ก่อน
ดูก่อน
อืมอืมนั่นแสดงว่าเจ้าที่ที่มาปรากฏตัวเห็นคือดี
ดี
เพราะนั้นในที่เขาก็คือดี
ดี
ก็ปลูกบ้านได้
ปลูกบ้านได้
โอเค
ดี
ทีนี้ผีเปรตในอุดมคติ
ของพี่
หรือว่าในสิ่งที่พี่จุเห็นเราเข้าใจว่าปากกระจู
ค่ะ
มือเท่าใบลานตัวสูงสูงส่งเสียงวีดอยู่ตลอดเวลาจริงไหม
ค่ะ ไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
เสียงเนี่ยวีดจริงแต่มันไม่วีดแบบคือในหนังอะวีดคือวีดปากจูมันเลยวีดถูกไหม
อืม
อันเนี้ยปากเขาไม่ได้จูที่พี่เห็นนะมันดูเหมือนอสูรกายอย่างนี้
อืม
สูงไหมสูง
อืม
มือไม่ได้เท่าใบลานปากไม่ได้จูแต่หน้าตาคือใช้คำว่าอสูรกายมีหูมีตาไหมมีแต่ที่มันจะสลับ
อืม อ่ะหมายความว่าปกติคนเราตาอยู่นี่แต่ตาอยู่ตรงปากปากไปอยู่ตรงตา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
จมูกไปอยู่ตรงหูอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่ ใช่
หลายคนชอบซื้อของมือสอง ไปซื้อเสื้อผ้ามือสองมาก็จะได้ยินว่าเฮ้ย
อืม
ผีตามมาเปล่าเป็นเสื้อของคนตายหรือเปล่า
อืม
มีไหม
ไม่เคยเห็น
อืม
ซื้อเหอะไม่มี
ตายแล้วก็ตาย
ตายแล้วก็ตาย
ตู้บ้านโบราณอะไรเงี้ยมีวิญญาณ
พี่เชื่อว่าพวกตู้พวกเครื่องไม้เครื่องอะไรแบบนี้นะเกิดจากการกระทำของมนุษย์พี่ไม่เชื่อว่าเขาจะไปอยู่ด้วยตัวของเขาเองอันนี้ความเชื่อของพี่
อ่าโอเคโอเค
อ่ะเช่นสมมตินะพี่ไปฆ่าคนเอาไปไว้ในตู้พี่ก็จองจำเขาไว้ในตู้เนี้ย
อืมอืม
เขาก็เลยจำเป็นต้องอยู่ในตู้นี้อันนี้พี่เชื่อของพี่เอง
อื มเมื่อสักครู่นี้บอกว่าไปดูตามบ้านด้วย
อ่ะ อือฮึ
พี่จุรีบไปไหนป่ะ
ได้
ขอนิดนึงได้ไหม พี่เดี๋ยวเดินไปบนตึกนี้กับผมได้ไหม
โอเค
แล้วไม่รู้พี่เห็นอะไรพี่บอกผมเลย
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ได้ไหม บอกสมมติเดินไม่รู้มีเจ้าทงเจ้าที่หรือเปล่าหรืออันไหนที่เป็นดวงวิญญาณไม่ดีพี่บอกได้เลย
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปห้องจัดรายการคือเนาะผีแต่ว่าไม่ใช่ว่าพอบอกเห็นผีนี่แล้วคุณผู้ฟัง
อืม ก็ไม่มาควรมานะ
คุณผู้ชม มาได้นะ
<laughs> มาได้
คือผีเขาอยู่ส่วนผีแหละ
อ่าใช่
เราคนก็อยู่ส่วนคนแหละเอาเดี๋ยวพักเบรกแป๊บหนึ่งครับ
ใช่
ผมมีนี่ผลิตภัณฑ์ของทีมงานของพวกเราวันทองฮะน้ำหอม
อืม อืมอื
นะฮะมี 3กลิ่นด้วยกันมีเวลมันตรามีวิเกอร์
ม
มอบให้หมอปลายเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ว่าชอบกลิ่นไหนลองดมดูก่อนก็ได้ครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้
พี่แนะนำกลิ่นไหนดีคะ
ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างหมอปลายเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องมันตรา
มันตราอ่ะลองมันตรา
เสริมเสน่ห์
อุ้ยหอม
หอมไหมฮะ
อันนี้หอมหอมหวานผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงอังกฤษใช่
อุ้ยตายแล้ว นะลองวิเกอร์ นี่
อุ้ยอันนี้หอม
หอมไหม
หอมอันนี้ counter brand ได้เลยนะใช่
เป็นน้ำหอม counter brand นะฮะอุ้ยนี่แสดงว่าหมอปลายชอบแบบนี้นี่คืออะไรวิเกอร์
ใช่ วิเกอร์หอม
นะฮะนี่เวล
นี่
นี่
อันนี้ฉีดแล้วต้องรวยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
<laughs> อืม ใช่หอมสามกลิ่นเลย
ยกให้หมอปลายหมดเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับแล้วก็ใครสนใจที่จะสั่งจองน้ำหอมวันทองก็ไปที่ LINE แอดได้นะครับพิมพ์แอดนำหน้า
ค่ะ อืม
WANTONG แอดวันทองแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายฝากไว้ด้วยนะกับน้ำหอมยี่ห้อวันทอง
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะพาทัวร์เที่ยวได้คาเฟ่นะข้างบนเป็นห้องจัดรายการของคืนหอผี จัดเกี่ยวกับเรื่องผี
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามีผีหรือเปล่าไม่รู้ว่าวันพฤหัสศุกร์เดี๋ยวผมจะกล้านั่งคนเดียวหรือเปล่านะ พี่จุเห็นอะไรบอก
<laughs> โอเค
ไม่เห็นคือไม่เห็นเห็นคือเห็น
โอเค โอเค
ถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องนับไปตรงนี้นะผมก็ลุ้นเหมือนกันนะเริ่มตั้งแต่ด้านล่างเลยนะพี่เห็นอะไรพี่พูดเลยนะอ่ะพี่เชิญตรงนี้เลย
โอเค โอเค
ผมจะตามหลังพี่
โอเค
เชิญนะอันนี้แบบเรียวๆเลยนะ
<laughs> ค่ะ
เรียวๆเลยนะอ่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นไง
ไม่ดีไม่ดี
ทำไมอ่ะ
มีผีอยู่
อุ้ย ห้องน้ำมีผีอยู่
ไม่ต้องตรงนี้เลยยืนอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
อ๋อใช่ยืนอยู่ตรงนี้
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ไม่ทำอะไรใช่ไหม
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
โอเค
มาได้ไม่ทำดี
ไม่ทำนะโอเค
ดี
ผ่าน
คนใดนี่มีประมาณ โอ้เยอะอะ
บ้า
จริง
จริงเหรอ
โอ้เยอะเลย
แล้วเขามา อยู่ยังไงอะ
ก็น่าจะอยู่มานานมาก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่า
มาก่อน แต่
แต่ก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราไง
ในเขาอยู่ในโลกของเขาโอเคต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่ แต่เขาก็แค่จะมาพยายามทำให้เรารู้ อะไรอย่างเงี้ยก็ทำบุญ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ต้องใช้ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณนะ
สายมูนะถ้าเขาเป็นคนสายมูจริงๆนะมาขอพระพิฆเนศที่นี่เลยนะ
แต่ ทำไมอ่ะ
โคตรดี
จริงเหรอ
ขอพรเรื่องความสำเร็จเกี่ยวกับความสำเร็จท่านเกี่ยวกับความสำเร็จเนาะให้มาขอพรหนึ่งอย่างสายมูอ่ะสายที่แบบเป็นสาย พระพิฆเนศมาที่นี่เลย
ต้องมาที่นี่เลยเหรอฮะอุ้ยผมเล่าเท้าความของพระพิฆเนศรูปปั้นรูปนี้นะฮะน้องอู๋ก็ชอบศิลปะแบบนี้
ต้องมาที่นี่ อืม
ท่านออกจะดูเหมือนการ์ตูนนิดนึงนะอาจจะแปลกไม่เหมือนที่อื่นแล้วเราก็ไปเข้าพิธีใหญ่เลยครับ
แต่คราวนี้ทุกคนจะบอกว่าอ้าวมีดีแล้วทำไมมีไม่ดี คนละส่วนนะคนละส่วนคนละส่วน
อ๋อโอเค
ท่านมาไม่ใช่เป็นสายปกป้องป้องกันไม่ใช่ ไม่ใช่
เป็นสายให้พร
ท่านเป็นสายให้พรให้ความสำเร็จ
อ้าวโอเคเอานะลองดูนะลองดูนะลองดูนะเอาผมเดินตามหลังพี่ดีกว่า
มาเลย ลองดูเลย อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยยังไงพี่ชะงักอะไร ทำไม
อ๋อตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะนั่งยองๆด้วยต้องมีใครแบบ เป็นสายอีสานอะ
ทำไมอ่ะ
คือชุดกับบุคลิก มันมีความเป็นคนแก่แล้วก็นั่งยองๆผ้าถุงยาวๆเล็บยาวๆน่าจะมากับใครสักคน
อุ้ย อุ้ยแต่เขาไม่ได้มาอะไรใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ใช่
พี่ลองถามเขาสิ
เพราะว่าดูไม่ใช่เป็นแบบ
โอเค
ที่เราเจอเมื่อกี้เนาะ
พี่ลองถาม
แล้วเล็บก็ยาวเบื้อยเลยอะ ว่าตามใครมาใช่ไหม
ตามใครมา
ถามสิ
ตามใครมาครับ
เขาบอกเขามากับคนที่นี่นะ มากับผู้หญิงอะ
มาจากจังหวัดอะไรอ่ะ
อีสานตอนล่างไปดู
แล้วเขาต้องการอะไรอะครับ
ก็เขาเป็นคนถูกพามาเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรไงมันมีคนพามานะใช้คำพูดนี้ต้องมีคนเชิญมา
ถ้าสมมุติว่า
มีคนพามา
พี่เจอพนักงานสามารถบอกได้ไหมครับว่ามากับคนนี้ พอดีพนักงานอยู่ข้างบน
ถ้าเจอหน้า
อาจจะ
ด่าโอเค
ได้น่าจะได้ ไปเลยจ้ะ โอ้โห
ยังไง
ข้างบนนี้คือห้องอะไรอ่ะ
เป็นห้องทำงาน
หรอ โอ้ สุดน่ะอันเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
เต็มเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ยมันมีคนพามาจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยคนเดินไปเดินมานะแต่หายใจไม่ทั่วท้องพี่พูดเลย อึดอัด
อันนี้น้องๆฮะอันนี้พี่จุ
เขาไม่ดีนะ อ๋อ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างห้องนี้
โอ้โห
โอ้โห
มวลไม่ค่อยดีห้องเนี้ย
เอาแล้ว
โต๊ะนั้นโต๊ะใครคะ
โต๊ะพี่หมูครับ
พี่หมูนี่คือคนไหน
พี่หมูไปไหน
ถ่ายคลิปอยู่ข้างบน
ถ่ายคลิปอยู่ข้างบน
ค่อยขึ้นไปเจอข้างบน
อ้าวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ
เออ
พี่จุเห็นอะไรเปล่าบอกได้นะ
พี่เขามองหน้าหนูแปลก
พี่จุเป็นยังไงเปล่า
แล้วทำไมพี่จูถอยเรียบร้อย
ไม่ใช่เขายังไม่ถามพี่เลยนะ
ถามเขาไหม
ๆหนูเห็นพี่มองหน้าหนูแปลกๆ
เฮ้ยอันนี้เลียวมากนะเอาตรงๆนะ
ไม่รู้เห็นพี่เขามองหนูแปลกๆเหมือนแบบเหมือนมีอะไร
พี่หนิงน่าจะมี พูดเลยมีอะไรไม่ดีพี่หนิงนะไม่สบายด้วย
ร่างกายไม่ค่อยปกติ
ช่วง เขาอยู่บริเวณเนี้ย
อุ้ย
จะปวดหัวปวดตาปวดคอ
เห็นชัดไหมคะ
ชัด
ผู้หญิงผู้ชาย
เด็กผู้หญิง
เขามาดีไหมอ่ะเขาอยู่กับหนูเหรอ
อย่างนี้มาไม่ดีมาไม่ดีแน่นอนมันทำให้เราสุขภาพไม่ดี
ต้องแก้ยังไงอะคะ
พี่หนิงลองทำบุญแล้วก็บอกว่าให้ไป
พูดกับเขาดีๆแหละ
บอกเขาดีๆว่าเนี่ยพี่ทำบุญให้กับเด็กกับผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังพี่อ่ะ
อืมค่ะ
ที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ ช่วยส่งเสริมให้พี่สุขภาพดีด้วยนะ
ก็ประมาณนี้เนอะพี่เนอะ มีอนุมีอะไรเห็นมอง
<laughs> มองเฉยๆพี่นัท
อ๋อมองเฉยโอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากห้องนี้เชิญครับพี่จูครับ
ค่ะ
เนี่ย
ตึกไม่น่าน้อยแบบเยอะอะเราก็น่าจะเป็นคนพามา
โอ้ไม่อยากให้ขึ้นชั้นนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
เป็นไง สมกับการจัดรายการผีไหมฮะ
ควรอย่างยิ่ง
<laughs>
คือตึกทางนี้นะไม่ควรทำกิจกรรมใดๆเลย
นอกจาก
ผี
<laughs> ถ่ายอยู่เป้าถ่ายอยู่เป้า
ไม่ค่ะเชิญค่ะ
อันนี้พี่จุอันนี้น้องอีฟนี่พี่หมู
ค่ะค่ะ อ๋อ
เป็น ยังไงไหมฮะมีอะไรไหมฮะ
อ๋อ
มีอะไรไหมคะ
พี่จุเนี่ยเขาเห็นเป็นเหมือนคุณยายคนแก่ ลักษณะคือเหมือนกับมาทางภาคอีสานตอนใต้
อีสาน อีสานตอนล่าง
กับตอนล่าง ก็นึกถึงศรีสะเกษ
อีสานใต้ใช่ไหมก็บ้านหนูศรีสะเกษ
นั่นแหละเขาตามมาเป็นเยอะเลยเรามีบอกญาติพี่น้องแม่เราเหมือนเขาใช้อะไรว่าผี
บรรพบุรุษเงี้ยเหรอ
มัน ให้มาแบบดูแลเราไหมอะไรประมาณเนี้ย
มีป่ะมีป่ะ
โอ้
คือหมาย
ยจะร้องไห้
ไม่คือหมายความว่า
อ้าวจะร้องไห้
ทำไมอ่ะ
นี่เลียวใช่ไหมเนี่ย
ไม่เกิดอะไรขึ้น
มีใครมา
เดี๋ยวนะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายยังไงลูก
อะไรอ่ะ เอาเดี๋ยวนะอันนี้คือเลียวมากนะฮะแล้วก็อย่างที่พี่จุบอกเมื่อสักครู่นี้ตรงข้างล่างอ่ะตรงบริเวณชั้น2เนี่ยเห็นเป็นคุณยายแก่ๆ
อืม
แล้วก็เล็บยาวๆ
อืม
พูดนี่คุณยังขนลุกอยู่เลยเอาใจเย็น
ล่าสุดอ่ะอีไปต่างจังหวัดที่ไปงานกฐินอ่ะ
อ่า
เราก็คือไปที่บ้านเก่าใช่ไหมคะ
อ่า
ก็คือต้องไปที่บ้านเก่าแหละเพราะว่าบ้านใหม่ยังสร้างไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
อ่า
อ่ะคือปกติอ่ะบ้านต่างจังหวัดเขาจะเอาชอบเอารูปบรรพบุรุษไปแขวนไว้
อืมอืมอืม
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ปกติหนูไปหนูก็แค่หวัดดีแล้วก็
กับ
เดินกลับก็ไม่มีอะไร
อืม
วันนั้นอะก่อนจะกลับมาที่กรุงเทพอะก็หันไปมองเขาใช่ไหมคะแบบว่าตอนเนี้ยแบบ เหนื่อยมากๆเลย
อืม
อยากให้แบบว่าสิ่งที่ทำอยู่อะมันสำเร็จแล้วก็บอกว่าถ้าปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษที่ยังอยู่บ้านหลังเนี้ย ยังอยู่ไม่ได้ไปไหน
แล้วมาเยอะเลยอะ
แล้วใจหนูคิดมาตลอดว่าบ้านหลังเนี้ยแบบมันผูกพันบ้านไม้อะ
อืม
หนูก็พูดตลอดในใจอะไม่เคยบอกใครว่าแบบถ้าสมมติตรงเนี้ยมันดีแล้วเราทำด้วยตัวเองอะ หนูจะทำบ้านหลังเนี้ยใหม่
อืม
อืม
ให้มันดีกว่าเดิม
มาหมดเลยอ่ะ
มาช่วยหน่อย
เออมาเยอะ
มาทุกคนเลยใช่ไหมคะ
คือมาเยอะค่ะ
เหรอคะ
อย่างเงี้ยพี่จุแล้วเราควรจะทำยังไงอะครับด้วยความที่ อันนี้ขออนุญาตถามนะพี่จุแล้วเขามาดีหรือว่าไม่ดี
อืมอืมอืม คราวนี้เนี่ยเขาอาจจะรักน้องไง
อืม
ก็มากับน้องเป็นบรรพบุรุษก็น้องก็ต้องเป็นคนบอกเขาอะเนาะว่า
ด้วยความเป็นบรรพบุรุษ
ให้มาก็มาส่งเสริมอย่างนี้ดีกว่าพูดให้ดีมาก็ช่วยมาส่งเสริมเขาก็ร้องไห้ไปตามนะ
อืม อืม
เขาร้องไห้ตามน้องนี่เลยอะ
โอเค
เออ
อยากถามอะไรไหมอยากพูดอะไรกับเขาไหม
บอกในสิ่งดีๆนะบอกว่าให้มาช่วยทำยังไงก็ได้ให้แบบดังยิ่ง
ค่ะ
อ่าอ่า
กว่าเดิม ดีกว่าเดิม
อ่า
อืม
ก็อยากให้ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ย คอยปกปักคุ้มครองเราแล้วก็ช่วยประคับ
อืม
อืม
ประคองสิ่งที่เราทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเลย
อืม
อืม
ก็ไม่ได้
ส่งเสริมให้คนที่อยู่ด้วยนะหมายถึงว่าคนที่อยู่
อืมอืม
ใช่ใช่
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปดูต่อไปดูต่อ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
นะโอเคโอเคโอเคอ่ะโอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเค
โอเคพี่หมูฝากดูแลด้วยนะ ทีนี้ฮะ แหมไม่อยากให้เข้าห้องนี้เลย
<laughs>
ห้องนี้เป็นห้องที่ผมใช้คำว่าผมปฏิบัติการเลยพี่จุ เชิญฮะเชิญฮะไม่รู้ว่าเห็นอะไรนะไอ้น้องมานั่งทำอะไรเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย อ่ะห้องนี้เป็นยังไงพี่จุเชิญนั่งเลยเชิญนั่งเลยไม่เป็นไร
ห้องนี้ดีห้องนี้ดีเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะแต่ดีอะ
ดีคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอหรือว่าไง
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพ่อแก่แค่นี้ก็สุดๆแล้วอะ
โอเคผีเผลอ
อืม ไม่มี
จริงเหรอ
เป็นห้องเดียวใครอยากหนีหนีห้องนี้นะ
บ้า
เออ
อันนี้คือห้องที่ผมอยู่
อ๋อ
นี่คือห้องที่ผมอยู่พี่จูเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก
ทำไม
พระพิฆเนศเราเนี่ยพี่จูบอกว่าใครจะขอพรให้มาขอที่นี่เลย
อืม
เหรอ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
เรื่องอะไรได้บ้างพี่
ขอความสำเร็จอย่างเช่นสมมุติว่าเราลุ่มๆดอนๆขายค้าขายก็ขายจะไม่ดีขายนู่นขายนี่มาขอ
อ่า
บทสรุปคือสำเร็จ
สำเร็จ
สำเร็จ
ความรักสำเร็จ
ใช่
เรียนสำเร็จ
อ่า
ใช่
การงานสำเร็จ
เกี่ยวกับความสำเร็จอืม
แต่ห้องเนี้ยด้วยความที่สร้างมาทีหลังเลยเนาะ
อืม
แล้วคือผมอ่ะจะอยู่ห้องนี้
อ๋อ
ผมจะอยู่ห้องนี้แล้วก็มีพ่อแก่ผมอยู่นี่
อ๋อ
ทีนี้ห้องนู้นล่ะฮะ
โอ้โหห้องนั้นเต็มเต็ม
โอ้โหนี่คือไงพี่
เข้าไปสุดเลย
อ้าวเดี๋ยวพี่จูโทษนะโอเค เดี๋ยวนี้ไว้นี่ก่อนนะ
ห้องนี้เป็นห้องอะไรอ่ะพี่นัทไม่ดีมากๆอ่ะนะ
ห้องนี้เป็นห้องของน้อง หลังไมค์ห้องนี้มีผี
ไม่ในห้องเนี้ยเยอะ
เยอะเลยฮะ
อืม
เขามาทำอะไรกันนะพี่
มารวมมาประชุมมั้ง
เยอะกว่าทั้งหมดที่
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งตึกเนี้ยคือห้องนี้
คือห้องนี้ อ๋อ
อาจจะอยู่เคยอยู่เอางี้ดีกว่าเคยอยู่แต่ไม่ได้เกิดจาก
อืม อื ม
มีคนนำพาเหมือนเมื่อกี้
อืมอืมอืม
ไม่ใช่อืม
อืม เขาน่าจะอยู่ที่นี่ของเขาอยู่แล้ว
อยู่ น่าจะอยู่ที่นี่
เอาเป็นความเชื่อนะสบายสบายเราไม่มีอะไร
สบายสบายไม่มีอะไรไม่เห็นอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรสบายสบายเนี่ยเพราะว่าจริงๆผมว่ามีทุกที่แหละ
<laughs> ใช่
มีทุกที่แหละขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะนึกยังไงเจตนาเราคืออะไรเท่านั้นถูกต้องถูกต้องอ่ะเชิญนะพี่จูฮะตรงนี้ถือว่าปลอดภัยนะห้องนี้ก็พี่ไปก่อนนะน้อง
ดีไม่ดี ใช่ ค่ะ จ้ะ ก็คือต่อไปก็ย้ายกันมาอยู่ห้องนี้หมดเลย
ๆสบายสบายเราไม่มีอะไร
สบายสบายไม่มีอะไรไม่เห็นอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหมดแล้วเนาะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้พี่จุดนิดนึงนี่
ยิ่งกว่าน้ำมันพาย
ยิ่งกว่าน้ำมันพรายยี่ห้อวันทองมีกลิ่นเวลวีเกอร์แล้วก็มันตราเนี่ยมี 3 กลิ่นด้วยกันนี่ฮะใครที่สนใจน้ำหอมก็เข้าไปที่
อ๋อ
LINE แอดนะครับพิมพ์แอดนำหน้า WANTONG แอดวันทองนะครับฝากไปด้วยนะนี่อันนี้ทดลองเลยเหรอ
อืม อ้า
ยังไม่ใช่น้ำมนต์พี่
อ๋อไม่โดน กลิ่นนี้หอม
กลิ่นหอมไหมอันนี้กลิ่นอะไร
วิกเกอร์
สปอร์ตไหม
อำนาจหน่อย
อืม
คุมอำนาจหน่อย
ฝากไว้ด้วยนะกับวันทองนะครับเอาเดี๋ยวลงไปคุยกับพี่จูข้างล่างต่อนะครับ พี่จูถามหน่อยเปิดเพจอีจุขึ้นมาโทษนะวัตถุประสงค์คืออะไรอะครับ
อย่างนี้ก่อนเราเปิดขึ้นมาเนี่ยตอนแรกๆอะเรา มีเพื่อนๆพี่ๆที่รู้จักกันเนาะเราก็เหมือนกับแบบเขาก็เหมือนแบบเฮ้ยจูช่วยดูนี้หน่อยอ่ะจูช่วยนั่นหน่อยอ่ะช่วยนี้หน่อยเราก็ช่วยแต่เราช่วยเฉพาะกลุ่ม
อืมอืม อืม
เพื่อนของเราแต่เราไม่ได้เปิดคนอื่นเลยเพราะเรายังรู้สึกว่าเราไม่อยากไปยุ่งกรรมของใครหรือเรื่องของใคร
อืม อืม อืม
พี่เขาก็เลยบอกว่า แต่ในเมื่อเกิดมาแล้วอ่ะเห็นแล้วคุณมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นทำไมคุณไม่ทำเพื่อแบบเพื่อคนอื่น
อืม อืม
ก็ไม่ต้องไปสนสิเอาสนเฉพาะคนที่เชื่อ
อืม อืม
เราก็เลยเปิดออกมา
อืม
แล้วพอเปิดออกมาเงื่อนไขของจูคือทุกคนต้องถามจูเอง
อืม
อย่าให้จูอ่ะ
เราจะไม่ไปยุ่งเรื่องกรรมคนอื่นเขาก่อน
เราจะไม่ยุ่งเรื่องกรรมคนอื่นก็เลยเปิดมาเพื่อ บางคนก็อยากถามเรื่องลี้ลับบางคนก็อยากรู้ว่าพุทธคุณอันนี้ดีไม่ดี
มันก็จะมีคำถามต่อมาขออนุญาตถามเผื่อคนดูเลยแล้วกันในการเปิดเพจมารับดูอย่างเงี้ยซึ่งโอเคแหละมันเป็นความเชื่อเราเห็นอยู่คนเดียวคนอื่นไม่เห็นด้วยอุ้ยพี่จะมาหลอกเอาตังค์เขาเปล่าค่าครูแพงหรือเปล่า
ค่าครูพี่ไม่มี พี่ไม่ใช่ครูและพี่ก็ไม่ใช่อาจารย์ทำไมทุกคนถามว่าทำไมพี่ตั้งชื่อเพจว่าอีจุ พี่ก็คือคนธรรมดาแยกให้ออกพี่ไม่ใช่อาจารย์ที่เรียนมาหรือมีท่านอะไรประทับอยู่กับพี่ไม่พี่คือคนเห็นผีเพราะฉะนั้นพี่คือคนเหมือนพวกคุณเพราะฉะนั้นแยกให้ออกเพราะฉะนั้นพี่ไม่มีค่าครูแต่พี่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางพี่ไม่ได้มีรวยอะไรขนาดนั้นจะไปช่วยทุกคนโดยที่ไปในแต่ละที่โดย
อืม อืมอืม อืม
ไม่มีค่าเดินทาง
อืม
ค่าเดินทางก็คือค่าน้ำมันพี่จริงๆ
อืม อืม
ส่วนค่าดูแล้วแต่คุณจะให้ ร่วมทำบุญร่วมกัน
อันนี้ชัดเจนนะ
ชัดเจน
โอเคผมจะบอกว่าวันนี้ในการนั่งสัมภาษณ์นะครับเราไม่ได้บอกว่าคนนี้เป็นคนเห็นผีเราไม่ได้บอกว่าคนนี้แม่นเราไม่ได้บอกว่าคนนี้มีญาณวิเศษอย่างรู้นู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่ผมว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องเชื่อแต่ผมว่ามันเป็นปัจจตังส่วนบุคคลที่หลายคนอาจจะเคยมาเจอพี่จุอาจจะดูผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนานามากมายแน่นอนฮะดีครับที่สงสัย
ค่ะ ค่ะ
มี question mark ในผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ถ้าคุณอยากรู้ว่าจริงไม่จริงคุณลองมาหาพี่จูก็ได้
ใช่
ลองมาปรึกษาดูก็ได้ลองมานั่งคุยกันดูว่าเฮ้ยเขาจริงหรือเปล่าเขาพูดเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในการจับพลังพระเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าจริงหรือไม่จริง
ใช่ ใช่
มันจะรู้ด้วยตัวบุคคลเองว่าไอ้สิ่งนี้จริงมันแน่นอนแหละฮะว่าเราไม่สามารถเห็นสวรรค์เห็นนรกได้ถ้าคนคนหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าสวรรค์นรกมีจริงแล้วคนที่กำลังดูอยู่ไม่ต้องถึง10คนหรอกฮะแค่คน2คนเข้าใจว่านรกสวรรค์แล้วละการทำชั่ว โอ้โห
นั่นก็สุดแล้ว
ถูกไหม
ถูกต้อง
พี่จูฝากช่องหน่อยครับเชิญฮะ
โอเคค่ะสำหรับช่องพี่นะคะติดตามได้ทางเพจนะคะเพจอีจุแล้วก็จะมี TikTok แล้วก็จะมี YouTube ค่ะอีจุชื่อเดียวกันหมดเลย
กำลังมาแรงเลยนะฝากติดตามด้วยอีกหนึ่งช่องเนาะ
ค่ะ
นะฮะถือว่าไปดูเอาสนุกก็ได้
ไปดูเอาสนุก
ดูเอาสนุกดูเอาสนุก
เอาดูเป็นว่าอีคนนี้มาพูดอะไรแล้วก็ดูเพื่อความบันเทิง
วันหลังมาเล่าคืนเผาผีบ้างสิ
โอ้ยินดีมากเลยนะคะ
นะผมเปิดอีกช่องหนึ่งก็คือคืนเผาผีคืนเผาผีชัดเจนอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่คนที่โทรมาเล่าคือคนที่เอาประสบการณ์เกี่ยวกับการโดนของ
อ๋อ
มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าในการฟังผีของคืนเผาผีเนี่ยอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้กลับมีข้อคิดกลับไปไม่ใช่แค่ฟังผีแล้วก็กลัวแล้วก็นอนวันหลังเรียนเชิญนะพี่นะ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
นะฮะยินดีครับวันนี้ขอบคุณพี่จูมากนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ค่ะค่ะ
Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้ผมนัดผีแล้วก็พี่จุต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ใน
ค่ะ
EP หน้าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่จูครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ